ครับวันนี้นะครับจะมา เช็คสินค้านะครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็เป็นกระจกมองข้างนะครับ Toyota Revo นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็น Toyota Revo นะครับ ปี 2015 ขึ้นไปนะครับ จะเป็นแบบ ชุบนะครับ ชุบโครเมียม มีไฟเลี้ยว พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับ สายไฟ 7 เส้นนะครับ หรือ 7 พินนะครับ บางคนจะเรียกว่า 7 พินนะครับ อันนี้เป็นงานตรงรุ่นนะครับ แต่ตัวนี้เป็นงานไต้หวันนะครับ ไม่ใช่ของแท้ แต่เป็นเกรดดีนะครับ งานเกรด A เลย กระจกไม่หลอกตานะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่าต้องเช็คอะไรบ้างก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องดูโครเมียมก่อนนะครับ ดูชุดโครเมียมนะครับ ว่าเป็นรอยไหมนะครับ ตัวนี้ผมจากการที่เช็คด้วยตาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไม่มีรอยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นรอยแค่โดนมือโดนอะไรก็จะเป็นคราบมือเฉยๆนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไม่แตก นี่ตามนี้นะครับ แล้วก็ตรงมุมนี้ส่วนใหญ่ที่มันจะหักคือมันจะหักตามมุมนี่ครับ มุมนี้ไม่หักนะครับ แล้วก็ดูเนื้อกระจก เนื้อกระจกไม่มีรอยแตกนะครับ แตกตามขอบๆอะไรเงี้ยไม่มี นี่ครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ ส่งให้ลูกค้าจันทบุรีนะครับ ตัวนี้ลูกค้ารอรับได้เลยนะครับ ส่งเย็นนี้ครับผมเวลาประมาณไม่เกิน6 โมงเย็นส่งเคอรี่ทุกเย็นนะครับ ขอบคุณครับ